สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ หลังจากที่เฮาปล่อยลูกอ๊อดนะคะ ลงไปในบ่อดินนะคะ แล้วก็เป็นบ่อพลาสติกเนาะนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงต่อให้มันได้เป็นลูกอ๊อดขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ตลอดจนเป็นลูกกบนะคะ หลังจากที่เฮาปล่อยออกไปแล้วนะคะ เฮาก็มีการทำความสะอาดก็คือใส่แปรงนะคะ ใส่แปรงขัดห้องน้ำที่มีไม้ด้ามยาวๆนะคะ พี่น้อง ในการที่จะขัดล้างทำความสะอาดออกนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้เฮาก็สิล้างทำความสะอาดครบนะคะ ทั้งหกบ่อ ทั้งห้าบ่อนะคะ เพราะว่าฮวกมีอยู่ห้าบ่อ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็สิปล่อยให้มันแห้งนะคะ ปล่อยให้มันแห้ง โดยที่ตากแดด ในลักษณะแบบแนวจั่งซี้เลยนะคะ พี่น้อง ก็สิปล่อยให้มันแห้งเลยนะคะ แล้วก็พอมันแห้งแล้วนะคะ แห้งสนิทแล้ว เฮาก็สิเอาปูนขาวนะคะ มาโรย เพื่อที่จะเป็นขั้นตอนการเตรียมบ่อ เพื่อที่จะนำไข่ลงมาเพาะนะคะ ให้ไข่มันแตก อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปตามสเต็ป ก็สิวนเวียนอยู่ในลักษณะแบบแนวจั่งซี้นะคะ พี่น้อง ข้างบนก็สิเป็นผ้าสแลนนะคะ เป็นผ้าสแลนนะคะ แต่ว่าความร้อนนี่ก็ร้อนอยู่นะคะ พี่น้อง แล้วก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาสิเอาน้ำลงนะคะ เฮาก็ต้องมีการโรยปูนขาวก่อนนะคะ พี่น้อง เฮาก็ต้องมีการโรยปูนขาวก่อน เพื่อเป็นการ หลังจากที่เฮาโรยปูนขาวแล้วนะคะ เฮาก็สิเอาน้ำมาล้าง หลังจากที่เฮาล้างน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็เฮาก็สิแช่ด่างทับทิมนะคะ พี่น้อง เพื่อที่จะเป็นการฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง แล้วเฮาจั่งสิล้างออกทั้งเบิดนะคะ นี่ก็คือขั้นตอนการเตรียมบ่อนะคะ ของลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ เพื่อที่จะทำการเพาะนะคะ อนุบาลนะคะ เพาะไข่กบเนี่ยนะคะ ในแต่ละหนึ่งงวดนะคะ พี่น้อง ก็สามารถที่จะนำทำนะคะ แล้วก็นำวิธีนี้ไปเฮ็ดนำก็ได้นะคะ พี่น้อง หรือพี่น้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือว่าที่ทางลัดที่ดีกว่านี้นะคะ พี่น้องก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ พี่น้อง แต่ว่าคือทางเฮาสะดวกแบบนั้นจั่งซี้นะคะ สะดวกการทำแบบนี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ พี่น้อง ส่วนคราบนะคะ ปกติแล้วมันก็สิมีอยู่แล้วล่ะนะคะ พี่น้อง มันก็บ่ได้ว่าจะเกลี้ยงนะคะ ทำความสะอาดเกลี้ยง 100% เลยนะคะ ก็เป็นไปบ่ได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันก็เกิดจากการหมักหมมนะคะ ของที่เฮาเลี้ยงมาเป็นปี 2 ปีแล้วล่ะนะคะ พี่น้อง บ่อนี่ก็ใช้มาประมาณจัก 3 ปีแล้วเนาะนะคะ เฮ็ดแล้วแต่ปีก่อนเนี่ยนะคะ ก็ประมาณปีนี้ปีที่ 3 นะคะ ปีที่ 3 หรือปีที่ 2 นะคะ ถ้าลูกอ๊อดจำบ่ผิดนะคะ พี่น้อง ก็มีการใช้มานะคะ มันก็สิสะสมของคราบต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงของเชื้อแบคทีเรียนะคะ เฮาก็เลยมีความจำเป็นต้องมีการฆ่าเชื้อนะคะ มีการดูแลนะคะ ก่อนที่เฮาจะเพาะขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ พี่น้อง ของแต่ละงวดเฮาก็สิเฮ็ดในลักษณะแบบนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็มาแนะนำแล้วก็มาเว้าประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้เบิ่งกันนะคะ พี่น้องก็พิจารณาเอาแล้วก็นำไปปรับใช้ในฟาร์มของเจ้าของเบิ่งนะคะ ลูกอ๊อดก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ แล้วก็กำลังที่จะเลี้ยงอยู่ในตอนนี้นะคะ บ่หลายก็น้อยนะคะ พี่น้อง แล้วก็พี่น้องสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ พี่น้องเฮาก็ไปตอบแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำแน่นะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละคลิปในแต่ละมื้อนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ